คุณดูฝีมือผมครับคุณผู้ชมครับ ปลาบู
ปลาบูครับ
ของดี
เหมือนจะมีไข่ด้วยพี่
เฮ้ยปล่อยไปได้ถ้ามีไข่
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่ตัวผู้ครับ
เอาดู
เห็นหำมันอยู่นะ
อ๋อมีหำมัน อันนี้คือธรรมดาเรากินหรือเราปล่อย
อ่าปกติเป็นปลาเนื้อดีเราจะกินครับ
มันอร่อย
ปลาบูเนี่ยอร่อยสุดแล้วมันจืด
จับ
อ่า
นี่
ฮัลโหล ฮัลโหล เฮ็ดอีหยังอีพ่ออีแม่
กลับมาได้บ่หัวใจอ้ายคิดฮอดเจ้า
อะไรกันเนี่ย เสียแบบนี้ต้องเสียเสีย เสียเราเสียเราแบบนี้เสียเราตั้งใจปล่อยเลยผมดูออกอยู่ ผมดูออกอยู่ตั้งใจปล่อยเลย ใช่ ไหลเข้ามากอบไหลเข้ามา เอาเลยเอาเอา
ไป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 
เอา
สองพันบาท
แรงๆครับ พวกนี้มัน
ของพี่ตั้มน่าจะไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลย ได้แต่กลางอย่างเดียว
เฮ้ย
ไม่ไม่ฮา
เฮ้ยเฮ้ยดูดูดูเอาเลย
เอาเลยเอาเลยเอา เร็วเอาเลยเอาทุกคนเร็วเร็ว
เอาไปก่อน
นอน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
มูกูบักลังมูกู
มูกูบักลังมูกู จับไป ยกมือเนี่ย โอ้โห ได้ได้ไหม
โอ้ โอ้
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
อันนี้คือตัวที่พี่ซื้อมาปล่อยไว้ใช่ไหมครับ
น่าจะใช่ครับ
ตัวเดิม
อ่าตอนนี้ก็เป็นเซียนหลังนะครับผมเอาปลาขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ปลาตัวประมาณ
เดี๋ยวตัวนี้ผมจะทำซาชิมิให้กินครับ
เชิญพี่ภูมิครับ
เออได้อยู่ได้อยู่
เอาละครับเราก็ได้ปลาสวายไซส์สัก สองสาม โลมาตัวหนึงนะครับเอาเรามาทำกินแบบพอเพียงเราไม่อยากจะเอาเขาเยอะเกินไปนะครับผม ใช่
คำว่าพอเพียงคือพอเหอะ จับเหอะ
ตัวเดิม ตัวเดิมตัวเดียว
ตัวเดียว
สังเกตการ
แล้ว
เดี๋ยวดูตาตาข่ายของ เซียนเซียนบิวบองอาจจะมีอาจจะมีของ เป็นไง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวใหญ่
ใจจะขาด เตรียมไฟไว้แล้ว
สิงโตก็จะเตรียมทำอาหารครับใช่ครับเริ่มทำปลาเริ่มอะไร
อ๋อโอเคก็เดี๋ยว พี่หลังบอกว่ามากันเยอะตัวเดียวไม่พอเดี๋ยวเขาจะเฝ้าอีกตัวหนึ่ง
ได้ครับ
ระหว่างนี้พี่สิงโตก่อไฟอยู่เดี๋ยวทีมเราเตรียมเครื่องดื่ม เฮ้ ครบเลยทำงานเป็นทีม
เฮ้ย แบบไหนเลยฮะ
เฮ้ย
โอ้ โอ้
โอ้ยใหญ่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 ไปแล้วไปเลยโดดได้โดดได้เออโดดได้เออ
โอ้
โอ้โห เอาเอาเฮ้ยอาจารย์จอมเนี่ยโอ้โหเหี้ยใหญ่
โอ้ย
โคตรใหญ่อ่ะ
ตัวนี้ตัวใหญ่ตัวใหญ่อุ้ยตัวนี้น่าจะสี่ห้าได้ครับได้มันดูจากหัว
ห้าโล สิบเจ็ด
มันจะมีอ๋อ มันก็บวกเยอะเกิน
หัว
โอ้ยตัวนี้ตัวใหญ่โอ้ยตัวนี้ตัวใหญ่
โอ้
ขาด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 อุ้มอุ้มอุ้ม
ใหญ่จริงเรามีอาหารกินแล้วคุณผู้ชมทั้งบ้านระหว่างที่ทุกคนยอมแพ้แล้วจำนนต่อโชคชะตากรรม อาจารย์จ๊อบ รู้เลยว่าในกลุ่มนี้เขาเป็นบุคคลที่ร้อนเงินที่สุด
มีความพยายามมีความพยายาม
ชัดเจนมาก
โอ้โห
เหนียวนอนเหนียวนอนลงดิ
มีไข่มีไข่ด้วยมีไข่ด้วย
โอ้ยนี่ละนี่ละ
มีไข่ด้วยมีไข่ด้วย
โอ้มีไข่เหรอ
มีไข่เต็มเลยอ่ะ
อย่างนี้ต้องปล่อยไหม
มันไข่ไข่ไข่ปลาพวกนี้เป็นหมันอยู่แล้วพี่
อ๋อ
ใช่ครับ
งั้นก็เสร็จแล้วละมึง
ใช่ ไข่พวกนี้สุดท้ายมันมันก็มันก็จะอยู่ในท้องเป็นปีเลย
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
ก็คือแดกดีกว่า
โอ้ ทำกูทำไมเนี่ยแล้วมึงไปเห็นมันเห็นอย่าง
โอ้ยปลาตาบอดไหมนะ
โอ้ยเด็กปลาตาบอด
ตาบอดโอ้ย
แต่พอมันถือแหเด้อ
โอ้ยปลามันตาบอดไม่เอาไม่นะ
ขอชม step ที่เซียนหรั่งดูรายการพวกเรามารู้สึกว่าได้ความรู้มาฮะตอนนี้เนี่ยที่ทำอยู่เป็นประมาณไหนโชว์ผมก่อนนะเดี๋ยวผมลองทำให้ดูตัวหนึ่งหลังจากนั้น
ได้ครับเดี๋ยวผมทำตัวเล็กดีกว่า
อ่าได้เลย
แกะแกะข้าวกันใช่ไหม
แกะข้าว
มันมันจะข้าวเลียดมันจะข้าวเลียด
กลัวเพื่อนหิวน้ำ
กูเพื่อนหิวน้ำเพื่อนหิวน้ำ
น้ำเปล่าใช่น้ำเย็นเย็นด้วยเนี่ย
น้ำเย็น
รู้ได้ไงว่าชอบกินน้ำอุ่น
รู้ใจ
เว้ยเป็นความ
อืม
โอ้โหสดชื่น
เวลีเกิด
ดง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 เขาเส้นเขาเส้น เข้าเส้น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  มันจะเข้าถึงไหมพี่
เอาเอาอันนี้เอา
ถึงไหม
อ่าจะเอาทฤษฎีผมก่อนไหมผมให้ฟังก่อนไหม
ครับผม
เอาเอาบ้องดีกว่า
ใช่จริงๆ คืออย่างนี้พี่ คอนเซปต์ของคำว่า อิเคจิเมะเนี่ยแปลตรงตัวมันแปลว่าปิดชีวิตปลานะในทีเดียวนะครับซึ่งแกนสมองอยู่ตรงนี้ถูกต้อง
ตรงนี้ครับตรง
หลักๆก็คือเราไม่อยากให้เรียกว่าเป็นการไม่ทรมานด้วย แล้วก็ไม่อยากให้ปลาเครียดเพราะสารความเครียดเนี่ยทำให้เนื้อกระด้างเปรี้ยวและรสชาติอาจจะไม่ดีได้นะครับแกนสมองปลาเนี่ยความจริงรูตรงนี้มันมีไว้เลย
ครับ
เราจะเห็นชัดที่สุดคือเวลาจับปลาอ้าปากอะครับอ่ะตรงเนี้ยมันจะมีแกนตรงเนี้ยเราแทงมันไล่ตรงนี้ แต่เนื่องจากตระกูลเนี่ยหัวแข็งมาก ถ้าเราไม่มีเหล็กแทงเนี่ยเราแทงไม่ถึงแน่นอน
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยผมแนะนำใช้เป็นสไตล์ฝรั่งดีกว่าก็คือ แค่เคาะเรียกว่าบ้องให้เขาปึ๊กไปทีเดียวนะครับอ่ะก็เคาะเลยดีกว่า
เป็นการอิคิชิเมะเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ถือว่าเป็นรูปแบบหนึ่ง
โอ้ยนั่นแหละแห้งส่วนละแห้งปาก
ประชาประชาหุนตุอันนี้ครับ
อ่าเรียบร้อยเนี่ยครับเขาไปทีเดียวครับ ทีนี้ <coughs> วิธีในการปั่นเหงือกที่ผมแนะนำนะ จับปลาหงายขึ้นครับ แล้วทีนี้เนี่ยเปิดเหงือกตรงนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
เราหั่นเข้าหาครีบเอ่อเหงือกแกนในเนี่ยครับหั่นเข้าหาครีบตรงเนี้ยจะเป็นเส้นเลือดความจริงหลายคนไปเข้าใจผิดว่าหั่น
ว่าตรงนี้
ใช่แต่ความจริงเส้นเลือดอยู่ตรงนี้
ใช่ไหมครับ
เราคือถ้าเกิดจะเป็นปลาทะเลที่เราจะบ่มอ่ะยิ่งแผลน้อยยิ่งดี อ่าแต่นี่เราจะกินเลยก็ไม่ได้สำคัญขนาดนั้น แต่ไม่เป็นไรก็ถือว่าฝึกไว้เป็นวิทยาทานนะครับอ่าหั่นปุ๊บถ้าเกิดโดนแกนเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะเลือดไหลซิบๆเลย
วัดแกนสมองอีหลีวัดแกนสมองอีหลี
ทำอะไรกับคนแบบเนี้ยอ่ะครับเลือดออกครับแค่นั้นอ่ะทีนี้สำคัญในการเราเลือดออกครับเราต้องให้มันอยู่ในน้ำต้องให้น้ำ
อ๋อ ต้องให้น้ำมันพาเลือดออกใช่ไหมครับ
ขังน้ำจืดน้ำที่เราจับเข้ามาน้ำอะไรก็ได้ครับอ่าไม่งั้นเลือดมันจะไม่ไหล
โอ้เลือดเลือดเลือดออกเยอะนะเนี่ยทำไมคนบางคนเขามองว่าปลาสวายเนื้อไม่ดีพี่พี่ตั้ม
เรื่องกลิ่นคาวนี่แหละครับผมครับนี่เนี่ยครับ
เส้นขาว
นี่
โอ้
ก็ไม่พยาธิบ่เฮ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่พยาธิบ่เฮ้ย
กินไหมมีกินไหม
ตัวมันไม่ค่อยมีเท่าไหร่
ถ้าผมพูดมันจะน่าเกลียดไหมพี่กินเหมือนเลย
ไหน
ไม่ชอบ
ไม่ชอบ
ไม่เหมือนดิบอกเลยไม่เหมือน
ไม่เหมือนนี่หว่า
ไม่เหมือนนี่หว่า
อ่าเย็นๆสักแก้วไหมครับคุณผู้ชมทางบ้าน
ใบไม้ไว้